ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราช่องที่ใส่ใจสุขภาพ และความรู้สำหรับผู้สูงอายุทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเมล็ดมหัศจรรย์ที่หลายคนอาจมองข้ามทั้งที่จริงแล้วเพียงแค่หยิบมือเดียวต่อวันก็สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพ ให้แข็งแรงป้องกันโรคร้ายและเสริมพลังชีวิตให้กับร่างกายได้อย่างน่าทึ่ง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูแข็งแรงแม้ในวัย เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่สิ่งที่เขากินเป็นประจำทุกวัน และวันนี้เราจะเผยความลับของเมล็ดฟักทอง ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมสังกะสีโปรตีนไขมันดีรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทสำคัญในการชะลอวัยลดการอักเสบในร่างกายและป้องกันการเกิดโรคร้ายอย่างมะเร็งหรือโรคหัวใจ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีการบริโภคเมล็ดฟักทองอย่างถูกต้องปริมาณที่แนะนำต่อวันรวมถึงเคล็ดลับการเตรียมเมล็ด ให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุด พร้อมทั้งแนะนำเมนูง่ายๆที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นบาร์พลังงานเพื่อสุขภาพสมูทตี้แสนอร่อย หรือสลัดเพิ่มพลังชีวิต อย่าพลาดเนื้อหาดีๆที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับเมล็ดเล็กๆ ให้กลายเป็นพลังยิ่งใหญ่เพื่อสุขภาพในวัยเกษียณของคุณรับรองว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหันมาดูแลตัวเองด้วยวิธีที่ง่ายและปลอดภัยที่สุด เป็นไปได้ไหมที่เราจะพัฒนาร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง ในวิดีทัศน์โอนี้คุณจะได้รู้จักกับเมล็ดพืชชนิด ที่ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญ แต่ยังมีงานวิจัยยืนยันว่าช่วยยอร่างกายต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้บางทีคุณอาจประหลาดใจที่พบว่าเมล็ดเหล่านี้มีอยู่ในครัวของคุณแล้ว เพียงรอเวลาที่จะนำมาใช้ประโยชน์ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเมล็ดที่หกเมื่อถึงตอนนั้นแม้จะไม่ค่อยพบแต่มันอาจเป็นเมล็ดที่ทรงพลังที่สุดก่อนจะเริ่มต้นผมขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณคุณหมอฟรัง สุวรรณ ชัยซึ่งผลงานของท่านได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนจำนวนมากรับผิดชอบต่อสุขภาพของตนเอง หากคุณเห็นคุณค่าข้อความของท่านโปรดคอมเมนต์ขอบคุณคุณหมอฟรังสุวรรณชัยและอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้ผู้อื่นได้รับความรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาคุณอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร กรุณาแสดงความคิดเห็นบอกผมว่าคุณกำลังดูจากที่ไหนและอายุเท่าไหร่ก่อนที่ผมจะเปิดเผยมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ตั้งใจรักษาความแข็งแรงเมื่ออายุมากขึ้นมีเท่าไหร่ ตอนนี้ถึงเวลาค้นพบเมล็ดเหล่านี้ไปด้วยกันเริ่มจาก เมล็ดแมคคาเดเมียถั่วและเมล็ดพืชต่างๆมาดูเมล็ดที่หลายคนมองว่าเป็นของอร่อยสุดรู้แต่จริงๆแล้วมีพลังรักษาหลายอย่างโดยเฉพาะการปกป้องร่างกายจากมะเร็งการเปิดเปลือกแมคคาเดเมียนั้นไม่ง่ายเลยเพราะเปลือกหนาและแข็งเหมือนหินซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติที่ปกป้องถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและรสชาติเนยที่นุ่มนวลเหตุผลที่แพทย์และนักวิจัยให้ความสนใจแมคคาเดเมียมากเพราะแม้ว่าคนมักชอบรสชาติที่เข้มข้นและเนียนนุ่มแต่พลังแท้จริงของถั่วนี้อยู่ที่ไขมันชนิดพิเศษ ในตัวถั่วนี้ไขมันประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแมคคาเดเมียเป็นไขมันไม่อีก มอตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นไขมันชนิดเดียวกับที่ดีต่อหัวใจ ช่วยลดการอักเสบเสริมความมั่นคงของเยื่อหุ้มเซลล์ และปกป้องร่างกายจากความเครียดจากอนุมูลอิสระ ก่อนเริ่มผมอยากรู้ว่าคุณกำลังดูจากที่ไหน กรุณาคอมเมนต์บอกผมหากมีคำถามก็ถามมาได้เลยอย่าลืมกดติดตามช่อง และตั้งค่าแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคำแนะนำสุขภาพดีๆจาก สุขภาพผู้สูงวัย และถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ตอนนี้ อยากให้คุณแสดงความเห็นด้วยการพิมพ์เลขหนึ่ง หากวิดีโอนี้ตรงกับใจคุณหรือถ้าไม่ตรงให้พิมพ์เลขศูนย์เพื่อป้องกันมะเร็ง ต้องทำให้เกิดการต้านการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยลดความเสียหายของเซลล์ และชะลอการแบ่งตัวที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของการเกิดเนื้องอกเพียงแค่ ยี่สิบแปด กรัม หรือประมาณ สิบ ถึง สิบสอง เมล็ดแมคคาเดเมียเต็มเม็ดก็ให้แมงกานีส ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมแมงกานีส เป็นแร่ธาตุจำเป็นที่ช่วยเปิดใช้งานการป้องกันอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยลดความเครียดจากออกซิเดชัน ซ่อมแซมเซลล์ และปกป้อง ดี เอ็น เอ จากการกลายพันธุ์ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง ดังนั้นแมคคาเดเมียจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในชุดสุขภาพระยะยาวของคุณแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น นอกจากนี้แมคคาเดเมียยังมีฟิโตสเตอรอลในปริมาณสูง ซึ่งเป็นสารจากพืชที่มีงานวิจัยหลายชิ้น แสดงว่าสามารถยับยั้งการเติบโตและการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะในเนื้อเยื่อเต้านม และต่อมลูกหมาก หลังอายุ ห้าสิบ เมื่อระบบป้องกันธรรมชาติของร่างกายเริ่มช้าลงทำให้เซลล์เสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงผิดปกติประโยชน์ในการป้องกันนี้จึงยิ่งสำคัญมาก ดังนั้นการใส่แมคคาเดเมียในอาหารประจำวัน โดยควบคุมปริมาณจะสร้างความแตกต่างอย่างมากในระยะยาว ลองถามตัวเองว่าคุณใช้แมคคาเดเมียในอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพไหม ถ้าคุณอยากได้ประโยชน์ ไม่ต้องใช้เยอะเลยคุณอาจโรยแมคคาเดเมียบนข้าวโอ๊ตใส่ ในสมูทตี้เพื่อเพิ่มรสชาติหรือใส่ ในสลัดเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบหรือจะกินสดเป็นของว่างช่วงบ่ายก็ได้ที่สำคัญไขมันสูงตามธรรมชาติในถั่วพวกนี้ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานทำให้ไม่กินเกินความจำเป็นและเมื่อบริโภคอย่างมีสติก็ไม่ทำให้น้ำหนักขึ้นเหมือนขนมแปรรูปนอกจากจะเป็นอาหารอร่อยแมคคาเดเมีย ยังเป็นพันธมิตรธรรมชาติที่ช่วยปกป้องเซลล์ร่างกายจากความเสียหายที่เกิดจากวัย ด้วยการเพิ่มแมคคาเดเมียเพียงเล็กน้อยในกิจวัตรประจำวันคุณกำลังให้ร่างกายมีพลังแข็งแรงและได้รับการดูแลอย่างดีหลายปีข้างหน้า อันดับสองเมล็ดแตงโมคุณเคยสังเกตไหมว่าเมล็ดแตงโมสีแดงมักเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยงครอบครัวและงานเฉลิมฉลองต่างๆสำหรับหลายคนนั่นไม่ใช่แค่เรื่องของประเพณีหรือสีแดงที่ถือว่าโชคดีแต่มันเป็นวินัยโบราณที่ยึดสุขภาพเป็นฐานรากเมล็ดเล็กๆเหล่านี้มีคุณค่าในหลายวัฒนธรรมมายาวนานเพราะนอกจากรสชาติที่ถูกใจแล้วยังเต็มไปด้วยประโยชน์ทางสุขภาพโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการ รักษาความแข็งแรงต่อสู้โรคเรื้อรังแม้ว่าบรรพบุรุษของเราไม่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ พวกเขาก็รู้ว่ามีบางอย่างที่ถูกต้องเมล็ดแตงโมหลายชนิด โดยเฉพาะที่มีสีแดงอมชมพูอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงเซลล์และปกป้องร่างกายจากโรคร้ายเช่นมะเร็งไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นสารสำคัญในเมล็ดแตงโม สีแดงไลโคปีนช่วยปกป้องร่างกายจากความเครียดจากออกซิเดชันซึ่งเป็นสาเหตุหลักของมะเร็งหลายชนิดไลโคปีนเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ที่ป้องกันความเสียหายก่อนที่จะเกิดขึ้น ไลโคปีนมีมากกว่าประมาณ สาม เท่าของที่คุณจะได้รับจากมะเขือเทศสุก ซึ่งเป็นแหล่งไลโคปีนที่รู้จักกันดีที่สุด ดังนั้นเมล็ดเหล่านี้จึงไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องแต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่พยายามเสริมสร้างร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติอย่างไรก็ตามประโยชน์ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นกรดไลโนเลอิกกรดไขมันโอเมก้าหกจำเป็นชนิดหนึ่งมีสัดส่วนประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไขมันในเมล็ดเหล่านี้กรดไลโนเลอิกมีส่วนสำคัญในการลดการอักเสบเรื้อรังและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเข้าเสื่อมลงเมื่อระดับการอักเสบได้รับการควบคุมร่างกายจะสามารถป้องกันการแพร่กระจายของเอ สั้นผิดปกติและความเสี่ยงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ กระบวนการชราภาพได้อีกด้วยข้อดีเพิ่มเติมของการกินเมล็ดแตงโมแดงคือมีแมกนีเซียมสังกะสี และวิตามินอีในปริมาณสูงสารอาหารเหล่านี้ช่วยส่งเสริมการซ่อมแซมเซลล์การทำงานของภูมิคุ้มกันและความมีชีวิตชีวาโดยรวมซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการแก่ตัวอย่างมีคุณภาพความผูกพันทางอารมณ์นี้ทำให้เมล็ดเหล่านี้โดดเด่นยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพแต่ยังเรียกคืนความทรงจำที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ช่วงเวลานี้เติมเต็มความหมายลึกซึ้งให้กับอาหารที่เรารับประทานไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวรอบโต๊ะเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่หรือเมื่อเอ ราส่งถาดเมล็ดคั่วให้กับคนที่เราห่วงใยอาหารที่เต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมไม่เพียงนำการเยียวยาให้ร่างกายแต่ยังรักษาจิตวิญญาณของผู้บริโภคด้วย โปรดใช้ความระมัดระวังในการเลือกเมล็ดแตงโมควรเลือกเมล็ดที่คั่วแบบธรรมชาติไม่มีสีผสมอาหารสารกันเสียหรือเกลือมากเกินไปขนมที่ผ่านการแปรรูปทางเคมีหรือมีรสเค็มจัดอาจทำให้ไตและตับต้าองค์ทำงานหนักโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นการแช่เมล็ดในน้ำอุ่นประมาณสองชั่วโมงช่วยให้นิ่มและย่อยง่ายขึ้นคุณสามารถเตรียมเมล็ดเหล่านี้ที่บ้านได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นสามารถคั่วเบาๆในกระทะแห้งเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติหรือบดเป็นผงหรือนำไปผสมกับน้ำเพื่อทำเป็นนมจากพืชที่มีสารอาหารสูงและอ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารเหมาะสำหรับ บอผู้ที่ย่อยอาหารยากอย่าลืมว่าปริมาณแนะนำในการบริโภคอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมต่อวันหรือประมาณหนึ่งกำมือแม้ว่าเมล็ดเหล่านี้จะอุดมไปด้วยสารอาหาร แต่การกินมากเกินไปอาจทำให้ท้องอืด หรือเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลได้เล็กน้อย ดังนั้นการบริโภคอย่างพอดีจึงสำคัญ คิดถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในเมล็ดเล็กๆนี้ที่มักถูกมองข้ามมันเป็นทั้งแหล่งป้องกันสัญลักษณ์ของมรดก และวิธีง่ายๆในการบำรุงร่างกายในวัยผู้สูงอายุบางครั้งความสุขภาพดีจริงๆไม่ได้มาจากสูตรซับซ้อนหรือราคาสูงแต่กลับมาจากเมล็ดพันธุ์ธรรมดาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นและในแต่ละคำกัดนั้นเต็มไปด้วยความรู้ที่จะใช้รักษาและนำความสุขใจให้กับเรา ข้าวฟ่างเป็นอันดับสามคุณเคยหยุดคิดไหมว่าเมล็ดข้าวฟ่างเล็กๆที่มักถูกเก็บซ่อนไว้ ในสูตรอาหารดั้งเดิม หรือถูกมองข้ามในชั้นวางสินค้าอาจเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฟู้ดที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้ข้าวฟ่างไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรในอาหารตะวันตกซึ่งเป็นปัญหาน่าสนใจข้าวฟ่างถูกบริโภคอย่างแพร่หลายในหลายยอพื้นที่ของเอเชียและแอฟริกาแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับในครัวสมัยใหม่ อย่างที่ควรเป็นเหตุใดเมล็ดธัญพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารและดีต่อสุขภาพจึงถูกมองข้ามอย่างกว้างขวางเช่นนี้ สาเหตุอาจเป็นเพราะข้าวฟ่างไม่มีความสวยงามในแง่สีสัน ไม่เหมือนเบอร์รี่ที่มีสีสดหรือรสชาติแปลกใหม่ของเมล็ดที่นำเข้าข้าวฟ่างมีราคาถูกสีจืด และเม็ดใหญ่แต่ภายใต้รูปลักษณ์ธรรมดานั้นซ่อนพลังสารอาหารที่สามารถแข่งขันและแม้แต่เอาชนะซูเปอร์ฟู้ดยอดนิยมที่ถูกพูดถึงในสื่อปัจจุบันได้โปรดจำไว้เสมอข้าวฟ่างมีสารโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมในข้าวฟ่างหนึ่งร้อยกรัมซึ่งมากกว่าสารโพลีฟีนอลที่พบในอาหารหลักทั่วไปอย่างข้าวสาลีขัดขาวหรือข้าวขาวในระดับเซลล์สารโพลีฟีนอลเหล่านี้ทำหน้า นี่เป็นแนวป้องกันแรกของร่างกายช่วยปกป้องจากสารอันตรายอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสารเคมีที่ไม่เสถียรก่อให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์และเร่งกระบวนการแก่ตัว สารโพลีฟีนอลช่วยทำให้อนุมูลอิสระเหล่านี้เป็นกลางอนุมูลอิสระเหล่านี้สามารถกระตุ้นกระบวนการที่อาจนำไปสู่โรคมะเร็งและการอักเสบเรื้อรังได้หากไม่ได้รับการควบคุมสารโพลีฟีนอลในข้าวฟ่างอาจช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ซึ่งเป็นภัยสุขภาพที่น่ากังวลสองประการสำหรับผู้ใหญ่เมื่อเข้าสู่วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือการวิจัยใหม่ ชี้ให้เห็นว่าสารโพลีฟีนอลในข้าวฟ่างอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเหล่านี้อย่างไรก็ตามประโยชน์ของข้าวฟ่างไม่ได้จำกัดแค่สารต้านอนุมูลอิสระเท่านั้นเมล็ดข้าวฟ่างที่ดูธรรมดานี้ยังเป็นแหล่งแมกนีเซียมที่ยอดเยี่ยมให้แมกนีเซียมประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ มิลลิกรัมต่อข้าวฟ่าง หนึ่งร้อย กรัมแมกนีเซียมมักถูกมองข้ามทั้งที่ช่วยรักษาการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรงนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดความตึงเครียดของหัวใจและคลายกล้ามเนื้อรอบหลอดเลือดส่งผลให้ความดันโลหิตลดละ งอข้าวฟ่างจึงเป็นมิตรที่ไว้วางใจได้สำหรับผู้สูงอายุที่พยายามดูแลสุขภาพหัวใจโดยไม่ต้องพึ่งพายาเพียงอย่างอเดียว ข้าวฟ่างความเรียบง่ายและความยืดหยุ่นของข้าวฟ่างคือสองคุณสมบัติที่ดึงดูดใจที่สุด ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรซับซ้อน หรือวัตถุดิบแปลกใหม่ แค่ลองนึกภาพว่าเพียงแค่ใส่ข้าวฟ่างหุงสุกประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะในมื้อประจำวันเติมในซุปอุ่นๆ หรือโจ๊กเช้ายามอากาศเย็น หรือใช้แทนข้าวและผัดหรือใส่ในชามธัญพืชก็อาจส่งผลดีต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ระยะยาวการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนี้อาจช่วยปกป้องจากมะเร็งและโรคหัวใจสองปัญหาสุขภาพที่พบมาก โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงหรือโปรแกรมอาหารยุ่งยากอย่ามองข้ามเม็ดเล็กๆนี้เมื่อเอ ดินผ่านชั้นวางในร้านขายของชำลองคิดดูถึงศักยภาพที่แท้จริงของมันแม้ข้าวฟ่างจะดูไม่โดดเด่น แต่สารอาหารทรงพลังในทุกช้อนเต็มคือความแกร่งอย่างเงียบเชียบเมื่อรับประทานเป็นประจำมันสามารถเป็นทั้งอาหารป้องกันและสารอาหารหลักที่ช่วยให้ร่างกายสมดุลสุขภาพดีโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นความต้องการสารอาหารยิ่งเพิ่มขึ้น งามาเป็นอันดับสี่ไม่ว่าจะโรยบนผัดแบบเอเชียผสม ในทาฮินีตะวันออกกลาง หรืออบในขนมปังเมดิเตอร์งาเป็นส่วนสำคัญในอาหารโลกมายานานๆแม้มีกลิ่นหอมแบบถั่วและกรุบกรอบแต่งาอบคุณค่ามากกว่ารส หรือความสวยงามอย่างเดียวมันคือโรงไฟฟ้าทางโภชนาการพร้อมด้วยประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายอะไรคือสารลับในเมล็ดงานี้ คือสารพฤกษเคมีงาและเซซามอลสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ไม่ธรรมดากำลังได้รับความสนใจจากนักวิจัยเรื่องการยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่และเต้านมงานวิจัยในวารสาร Medicina Food ปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าสารสกัดจากงาช่วยชะลอการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งอย่างมาก ซึ่งหนุนความเชื่อดั้งเดิมจากปู่ย่าตายาย ผลวิจัยแม่นยำไม่ใช่แค่เล่าปากต่อปากภูมิปัญญาโบราณกล่าวไว้และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยัน และสำหรับผู้ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีแล้วความช่วยเหลือจากธรรมชาติแบบนี้มีความจำเป็นมากขึ้นเมื่อภูมิคุ้มกันร่างกายลดน้อยลง แต่งาไม่เพียงต้านมะเร็งเท่านั้นยังอุดมด้วยแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการประจำวันโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นเช่นเมล็ดงาขาว หนึ่งร้อย กรัมให้แคลเซียมถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมเกินกว่าในนมวัวปริมาณเท่ากัน ซึ่งสำคัญต่อการคงความแข็งแรงของกระดูกและป้องกันกระดูกพรุนนอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียม สามร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัม หนึ่งพัน กรัม ช่วยควบคุมความดันดูแลระบบไหลเวียนและเสริมกล้ามเนื้อ และระบบประสาทซึ่งมักต้องการการเสริมเมื่อล่วงวัย แล้วจะกินอย่างไรให้ได้ประโยชน์เต็มที่ไม่ต้องมากแค่วันละ หนึ่งพันสองร้อย กรัมหรือราว หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็เพียงพอต่อความต้องการสารอาหารโดยไม่กดระบบย่อยได้ง่ายและด้วยความยืดหยุ่นงาจึงใส่ในเมนูได้ง่ายเช่นโรยบนโจ๊กหรือโยเกิร์ตตอนเช้าเติมในสมูทตี้เพิ่มกลิ่นหอมถั่วหรือผสมในสลัดและผักผัดและแม้กระทั่งใช้เป็นเคลือบปลาหรือเนื้ออย่างกรอบ เมื่อลองมองดูงาเม็ดเล็กๆกลับมีพลังในการส่งเสริมสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อทั้งด้านการต้านมะเร็งและเสริมกระดูกแสดงให้เห็นว่าวิธีดูแลสุขภาพที่มีประสิทธิภาพไม่จำเป็นต้องมาจากยาเลอผงรับกลับมาพบใหม่ในครัวของคุณเอง อัลมอนด์เป็นอันดับ ห้า เคยคิดไหมว่าเพียงถั่วหนึ่งกำมือก็สามารถปกป้องร่างกายจากมะเร็งได้อย่างเงียบๆหนึ่งในนั้นคืออัลมอนด์อัลมอนด์ได้รับการยกย่องในสมัยเปอร์เซียโบราณว่าเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพและความยืนยาว และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็สนับสนุนแนวคิดโบราณหลักหนึ่งคือวิตามินอีที่มีปริมาณมากถึงประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระก่อน จะทำร้ายเซลล์เหมือนเปรียบอนุมูลอิสระเป็นประกายไฟที่อาจก่อไฟป่าหากไม่หยุดยั้ง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดอัลมอนด์ยังอุดมด้วยโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารพืชที่พบว่าช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะในเต้านมลำไส้ใหญ่และต่อมลูกหมากอัลมอนด์จึงเต็มไปด้วยสารป้องกันแครงอย่างเข้มข้น กอแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำให้ระบบประสาทสงบควบคุมสมดุลทางอารมณ์ และลดความเครียดเรื้อรังซึ่งทั้งหมดนี้มีบทบาทสำคัญต่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งแล้ว เราควรบริโภคเท่าไหร่จึงจะได้ประโยชน์ช้าโดยไม่มากเกินไป เป้าหมายที่ดีคือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวันหรือประมาณหนึ่งกำมือแต่ต้องระวังไม่กินมากเกินไป เพราะแคลอรี่สูงในถั่วอัลมอนด์อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มโดยไม่ตั้งใจเคล็ดลับหนึ่งคือควรแช่ถั่วอัลมอนด์ไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงเพราะการแช่จะช่วยลัก ดกรดไฟติกที่มีตามธรรมชาติในเปลือกถั่วซึ่งกรดนี้อาจขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุเช่นธาตุเหล็กแคลเซียมและสังกะสีนอกจากนี้การแช่ยังช่วยให้ถั่วนิ่มเคี้ยวง่ายย่อยง่ายและปลดปล่อยคุณค่าสารอาหารออกมาได้เต็มที่ อันดับ หก คือเมล็ดฟักทองคุณเคยคิดไหมว่าเมล็ดเล็กๆที่มีอยู่ในครัวของคุณซึ่งดูธรรมดาและหาง่ายอาจเป็นพันธมิตรธรรมชาติในการต่อสู้กับมะเร็ง ใช่เลยเมล็ดฟักทองนี่แหละที่มักจะถูกละเลยและทิ้งไปเวลาทำอาหารฟักทองแต่ในปัจจุบันเมล็ดเล็กๆนี้กลับได้รับการยอมรับเพิ่มขึ้นว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็งอย่างทรงพลังแล้วอะไรในเมล็ดฟักทองที่ทำให้มันโดดเด่นในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ เริ่มจากสังกะสีซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญอย่างยิ่งแร่ธาตุนี้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันซ่อมแซมเซลล์ และคงไว้ซึ่งสุขภาพเซลล์โดยรวมเมล็ดฟักทองหนึ่งร้อยกรัมให้สังกะสีประมาณเจ็ดมิลลิกรัม จึงถือเป็นหนึ่งในแหล่งสังกะสีจากธรรมชาติที่อุดมที่สุดสังกะสีมีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายและปกป้องเซลล์ดีไม่ให้กลายพันธุ์ซึ่งมีผลอย่างยิ่งต่อการลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้ชายไทยวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปสังกะสียังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและกระตุ้นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันซึ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการดูแลสุขภาพของงอต่อมลูกหมาก แต่นั่นไม่ใช่แค่ประโยชน์เดียวของเมล็ดฟักทองเพราะยังมีสารอาหารอื่นๆอีกหลายชนิดที่เสริมคุณสมบัติต้านมะเร็งของมันเช่นแมกนีเซียมที่ช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์แมงกานีสที่มีบทบาทในการป้องกันอนุมูลอิสระและวิตามินอีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อเสียงในการปกป้อง ดี เอ็น เอ จากความเครียดออกซิเดชันและการกลายพันธุ์ปัจจัยเหล่านี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเกิดมะเร็งหลายชนิดเช่นมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ใหญ่สารอาหารทั้งสามนี้ทำงานร่วมกันเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบเรื้อรังและสนับสนุนกระบะ วนการล้างพิษตามธรรมชาติภายในร่างกาย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณเคยได้ยินคำว่าไฟโตสเตอรอลไหม สารจากพืชที่มีเอกลักษณ์นี้พบได้มากในเมล็ดฟักทอง และแสดงศักยภาพอันโดดเด่นในการต่อสู้กับมะเร็งจากการวิจัยหลายฉบับพบว่าไฟโตสเตอรอลสามารถยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งในเนื้อเยื่อเต้านมและลำไส้โดยการหยุดการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติและส่งเสริมการผลัดเซลล์ที่ดีต่อสุขภาพนอกจากนี้ไฟโตสเตอรอลยังเลียนแบบคอเลสเตอรอลและรบกวนการดูดซึมของมันในทางเดินอาหารซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องสุขภาพหัวใจแต่ยังมีบทบาทหลากหลายในการป้องกันมะเร็งอีกด้วย เส้นทางเหล่านี้คุณควรบริโภคปริมาณเท่าไหร่ต่อวันเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากสารอาหารเข้มข้นเหล่านี้ ปริมาณเล็กน้อยเพียงประมาณ สามสิบ กรัมก็เพียงพอที่จะส่งมอบสารอาหารสำคัญที่ดีต่อสุขภาพของคุณได้อย่างมากมายเมล็ดฟักทองมีประโยชน์หลากหลายคุณสามารถทานเป็นของว่างหรือจะใส่ลงในสลัดข้าวโอ๊ตผสมในสมูทตี้หรือจะทานแบบธรรมดาการทานแบบดิบ หรือนำไปคั่วอ่อนๆจะช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้ดีที่สุดเพราะการคั่วที่อุณหภูมิสูงเกินไปจะทำลายวิตามินที่ไวต่อความร้อนเช่นวิตามินอีและทำให้ร่างกายเสียแร่ธาตุที่จำเป็น ไป เมื่อคุณรู้จักเมล็ดหกชนิดที่ช่วยป้องกันมะเร็งแล้วคุณอาจสงสัยว่าจะทำอย่างไร ให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารจากเมล็ดเหล่านี้ได้เต็มที่ คำถามนี้ถูกต้องมากเพราะมีหลายคนกินอาหารที่ดีแต่ไม่เห็นผลลัพธ์เพราะการดูดซึมสารอาหารไม่ดีวิธีเตรียมเมล็ดต่างๆนี้คือเคล็ดลับที่สำคัญแทนที่จะกินแบบดิบควรคั่วอ่อนที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา แปดถึงสิบ นาที วิธีนี้จะช่วยเพิ่มรสชาติและย่อยง่ายขึ้นอีกทั้งลดสารที่ขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุอย่างกรดไฟติกแต่ต้องระวังไม่ให้คั่วเกินไปเพราะสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามินอีและกรดไขมันโอเมก้าลบสามจะถูกทำลายหากโดนความร้อนสูงเกินไป คำแนะนำง่ายๆคือควรทานเมล็ดเหล่านี้พร้อมอาหารที่มีวิตามินซีสูงเพราะวิตามินซีช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กจากเมล็ดอย่างมากลองโรยเมล็ดฟักทองคั่วบนสลัดพร้อมบีบน้ำมะนาวหรือผสมในสมูทตี้กับผลไม้เช่นหน่อส้มกีวีหรือสับปะรดทั้งสองวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มเมล็ดฟักทองลงในมื้ออาหารส่งผลให้ผู้สูงอายุและผู้ทานมังสวิรัติสามารถดูดซึมแร่ธาตุสำคัญจากเมล็ดได้มากขึ้น หากคุณเคยมีอาการปวดท้องหรือท้องอืดหลังทานเมล็ด คำแนะนำคือควรบดเมล็ดก่อนทานเพราะเมล็ด ทั้งเมล็ด ที่มีเปลือกแข็งมักย่อยยากโดยเฉพาะคนที่ระบบย่อยอาหารไม่แข็งแรงใช้เครื่องปั่นหรือครกบดเมล็ดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมจะช่วยให้อ่อนโยนต่อกระเพาะและเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารลองทำบาร์พลังงานโฮมเมดง่ายๆเป็นของว่างที่ทั้งสะดวกและดีต่อสุขภาพเพียงผสมเมล็ดฟักทอง ห้าสิบ กรัมเมล็ดงาบด สามสิบ กรัมในถั่วหรือน้ำผึ้ง สองถึงสาม ช้อนโต๊ะและโอ๊ตในปริมาณเล็กน้อยคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนำไปแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงจนแข็งตัว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบเข้าวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ มหัศจรรย์ของเมล็ดฟักทองที่ไม่ใช่แค่เพียงของว่างธรรมดาแต่เต็มไปด้วยสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรคร้าย และเติมพลังให้ร่างกายในวัยเกษียณ อยากให้ทุกคนลองย้อนกลับมาคิดดูนะคะว่าสิ่งไหน ในเนื้อหาที่คุณรู้สึกว่า น่าสนใจที่สุด หรือสิ่งไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ง่าย และเหมาะสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเมล็ดฟักทองลงในอาหาร หรือการทำบาร์พลังงานเองที่บ้านอย่าลืมแวะมาแชร์ประสบการณ์ หรือความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับเพราะการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจะช่วยให้ทุกคนได้แรงบันดาลใจ และมีแนวทางดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนและคนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้รับความรู้ดีๆเหมือนกัน และถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องฉลาดในวัยชราก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกด้วยนะครับ เพราะเราจะนำเสนอเนื้อหาดีๆที่ช่วยให้ชีวิตในวัยเกษียณของคุณสดใสแข็งแรง และมีความสุขมากขึ้น